สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจันทร์เต็มดวง จันทร์เอี่ยม เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน รหัสนักศึกษา หกสี่สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สองหนึ่งศูนย์สี่ วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาหัวข้อเรื่อง จรรยาบรรณวิชาชีพบัญชี ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีคือ ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีทั้งหกด้าน คือ หนึ่ง การศึกษาและเทคโนโลยีการบัญชี สอง การบัญชีภาษีอากร สาม การวางงานระบบบัญชี สี่ การบัญชีบริหาร ห้า การสอบบัญชี หก การทำบัญชี ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีที่ให้บริการสาธารณะ คือผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี ดังนี้ หนึ่ง ผู้ทำบัญชี สอง ผู้สอบบัญชี สาม ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีอื่นๆ ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีในหน่วยงานธุรกิจ มีดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารสายงานบัญชี สอง ผู้มีตำแหน่งสูงสุดสายงานบัญชีและการเงิน ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องเผชิญกับความกดดันและอุปสรรคต่างๆ คือ หนึ่ง ถูกกรอกให้ปรับแต่งตัวเลขบัญชี สอง ความคุ้นเคย สาม ความขัดแย้งทางผลประโยชน์ แต่ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องทำหน้าที่เพื่อประโยชน์สาธารณะตามกฎหมายและข้อกำหนดของจรรยาบรรณ ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องปฏิบัติตามหน้าที่ตามหลักพื้นฐาน มีดังนี้ หนึ่ง ความซื่อสัตย์สุจริต สอง ความความเที่ยงธรรม สาม ความเป็นอิสระ สี่ ความรู้ความสามารถ ความเอาใจใส่ ห้า การรักษามาตรฐาน หก การรักษาความลับ เจ็ด พฤติกรรมทางวิชาชีพ ความโปร่งใส โดยผู้ประกอบวิชาชีพต้องไม่ทำให้พฤติกรรมเหล่านี้ถูกรอมชอมจากการกระทำของตน หากผู้ประกอบวิชาชีพ ถูกพบหรือถูกมองว่าละเมิดข้อกำหนดตามจรรยาบรรณ ก็อาจนำไปถึงการสูญเสียจุดยืนทางวิชาชีพ หรือภาพลักษณ์ของตนและของวิชาชีพ และผู้ประกอบวิชาชีพในหน่วยงานธุรกิจจะต้องเน้นให้มีการสร้างวัฒนธรรมองค์กร ที่เกี่ยวข้องกับหลักการพื้นฐานเหล่านี้ และนี่คือหลักการของจรรยาบรรณของพวกเราทุกคน ผู้ประกอบวิชาชีพต้องหมั่นสำรวจผลประโยชน์ส่วนตนอย่างสม่ำเสมอ และต้องไม่ปกปิดหรือซ่อนเร้นข้อมูลใดๆ และผู้ประกอบวิชาชีพ อาจพบเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก ซึ่งนำไปสู่การผ่อนปรนในการปฏิบัติตามหลักพื้นฐาน และการรักษาความเป็นอิสระ และหากผู้ประกอบวิชาชีพถูกพบหรือถูกละเมิดข้อกำหนดทางวิชาชีพ ก็อาจจะนำไปถึงการสูญเสียจุดยืนทางวิชาชีพ หรือภาพลักษณ์ของตน และของวิชาชีพ มาตรการการป้องกันและข้อยุติเกี่ยวกับความขัดแย้ง ต้องปฏิบัติงานโดยการอ้างอิงจากกฎหมาย ข้อบังคับที่เกี่ยวข้องและนโยบายขององค์กร คือ กำหนดโดยองค์กรวิชาชีพ กฎหมายหรือข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง การการกำหนดคุณสมบัติบัญชี หรือการเก็บชั่วโมง ซี พี ดี สอง จัดให้มีขึ้นในสภาพแวดล้อมการปฏิบัติงาน เช่น การกำหนดนโยบาย คู่มือจรรยาบรรณ สอง การยืนยันการปฏิบัติตามนโยบาย ซึ่งรวมกับการปรึกษาหารือกับคนอื่น หรือสำนักงาน หรือองค์กรผู้ว่าจ้าง ผู้มีหน้าที่กำกับดูแลขององค์กร องค์กรทางวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง หรือที่ที่ปรึกษาทางกฎหมาย ต้องบันทึกเรื่องที่เกิดขึ้นให้เป็นลายลักษณ์อักษร การปฏิบัติตนตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นการทำให้น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ดิฉันขอจบการสรุปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ